สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีเนาะค่ะ มื้อเอิ้นโชคเอิ้นลาภค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าผู้ใดเห็นคลิปนี้ทันกะทำตามได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ จุดธูปกลางแจ้งแปดดอก ขอบุญบารมี 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน ให้เพิ่นเปิดโชค เปิดลาภ เปิดทิศ เปิดทาง เปิดประตูเงิน ประตูทอง ประตูโชค ประตูลาภให้เฮาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ กลางแจ้งเด้อค่ะ แล้วก็กรวดน้ำอุทิศบุญกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้เฮาสิเป็นคนที่โชคดี เป็นคนที่ร่ำรวย เป็นคนที่ได้เงินได้ทอง ได้โชคได้ลาภแบบฟลุกๆ แบบปาฏิหาริย์เนาะค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็สิมี พอขอโชคขอลาภแล้วสิมีตัวเลขมงคล ตัวเลขเด็ดๆ จากผู้ใหญ่ใจดี มาฝากพี่มาฝากน้องค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับงวดที่แล้วนี่ที่เพิ่นให้ 389 นะเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ไปตัด 3883 ก็มีเพื่อนๆ ที่โชคดี และก็ยายวันก็โชคดีนิดหน่อยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แต่ว่างวดนี้เพิ่นก็มาบอกอีกแล้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เลขตัวเด็ดๆ เลขตัวดังๆ เป็นเลขมงคล ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝันเนาะค่ะเนาะ เลขฝันเด้อจ้า เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวสิขึ้นเป็นตัวเลขให้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เลขตัวเดียวหางเดียว เลข 753 ผู้ใดมักผู้ใดชอบก็เอาไปพิจารณาเบิ่งนะคะ ผู้ใดบ่มัก ผู้ใดบ่ชอบก็เลื่อนผ่านเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณเจ้าของตัวเลขผู้ใหญ่ใจดี ผู้เพิ่นมีบารมี ผู้เพิ่นฝันแม่น เพิ่นเอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆ เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ยายวันก็ขออนุญาตนำตัวเลขนำแนวทางมาแบ่งปันให้เพื่อนๆ ให้เอฟซียายวันทุกคนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ได้ถืกเลขได้มีโชคมีลาภนำกันค่ะพี่น้องค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ หลังจากที่มาจุดธูปเบิกเงินเบิกทองเบิกโชคเบิกลาภ เปิดประตูเงินประตูทองค่ะพี่น้องค่ะ เอาตัวเลขมงคลตัวเลขเด็ดๆ มาฝากเพื่อนๆ ให้ได้เบิ่งได้ชมค่ะ จุดธูปกลางแจ้งเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ยายวันกะไปจุดหน้าบ้านบ่ได้ค่ะพี่น้องค่ะ หน้าบ้านมันบ่มี คันว่าบ่มีดินก็บ่แม่นเนาะค่ะ มันก็มีตามเป็นกระถางคือกันล่ะค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าหน้าบ้านนั้นมันสายฟงสายไฟ ระโยงระยางเนาะค่ะ แหงนขึ้นไปมันก็ติดสายไฟติดหยัง ก็เลยขึ้นมาเทิงดาดฟ้า ให้มันแจ้งๆ ให้มันโล่งๆ ดาดฟ้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เฮาก็มองขึ้นไปเทิงฟ้า เฮาก็สิเห็นความโล่งกลางแจ้ง นี่แหละค่ะ กลางแจ้ง ชมสวนกันก่อนค่ะพี่น้องค่ะ ต้นบักพริกเฮา ก่อนสิจบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้นำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เมื่อวานนี้ก็เก็บบักถั่วไปแล้วได้กำหนึ่ง มื้อนี้ใหญ่ขึ้นมาอีกแล้ว เก็บบักถั่วไปตำก่อนค่ะ ก่อนสิจบคลิป ได้อีกแล้วค่ะ เมื่อวานได้กำหนึ่ง เก็บใส่ตู้เย็นไว้ มื้อนี้สิได้ตำ บ่ได้ตำอ้างพี่น้องดอกค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ ได้สามหน่วย วานได้กำหนึ่งพอดีตำ ได้จานหนึ่งพอดีค่ะพี่น้องค่ะ บักแตงกวาก็มีเด้ค่ะพี่น้อง บักแตงกวาเมื่อวานนี้ก็เก็บไป นี่ต้นบักฮุ่ง เดี๋ยวพาไปเบิ่งบักแตงกวา บักแตงกวานะคะ ใหญ่แล้วเด้อค่ะ ใหญ่แล้ว เก็บได้แล้ว เก็บไปก่อนค่ะ พอกินแล้วค่ะ มีอีกบ่ ยังน้อยๆ อยู่ค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็ยังบ่ทันเป็นหน่วย นี่น้อยๆ งอๆ อย่าลืมนะคะ เลขเด็ดเลขดัง ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นให้มา 753 ก่อนสิไปก็จบคลิปไปแค่นี้แหละค่ะพี่น้องค่ะ ไว้กับพุ่มบักถั่วกับพุ่มบักแตงกวานี่แหละค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้ด้วยค่ะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่เมตตาแบ่งโชคแบ่งลาภให้เพื่อนๆ เนาะค่ะพี่น้องเนาะ แล้วก็ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1 เนาะค่ะพี่น้องค่ะ โชคดีโชคดีนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์นำเลยเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้เอาแต่เสียงมาฝาก บ่ให้เห็นหน้า